ส่วนอีกหนึ่งนักแสดงจากสังกัดยูนิโมเดลค่ะที่มาร่วมสวัสดีปีใหม่พร้อมกับน้องฝนก็คือน้องแพรวาณิชาภัทรนั่นเองนะคะซึ่งเธอกำลังจะมีละครกับช่อง 3 เหมือนกันค่ะกับละครเรื่องที่สุดของหัวใจนะคะของค่าย6 4เอี่ยวโดยผู้จัดพี่หงธนิธิสามีของพี่อุพัชนีค่ะซึ่งน้องบอกว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเพราะนี่จะเป็นการร่วมงานละครกับทางช่อง 3 เป็นครั้งแรกนะคะและแน่นอนค่ะเราไม่อัปเดตแค่ผลงานแต่เรื่องหัวใจก็ต้องขอแซวน้องสักนิดสักหน่อยนะคะเพราะตั้งแต่เปิดตัวว่าคบกับหน่องธนาพักหลังเนี่ยก็ดูหวานกันหนักมากน้องยืนยันนะคะว่าไม่ได้เป็นคนคลั่งรักค่ะแต่ยอมรับว่าเข้ากันได้ดีกับทางครอบครัวฉัตรบริรักษ์ส่วนถ้าถามถึงเรื่องแต่งงานน้องจะตอบว่ายังไงบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
ปีนี้หนูจะมีละครเรื่องแรกกับช่อง 3 ค่ะ เรียกว่าเป็น น้องใหม่ของช่อง 3 เลยค่ะ ชื่อเรื่องว่าที่สุดของหัวใจนะคะ เล่นเป็นเกตค่ะ เล่นเป็นเพื่อนของแพทริเซียค่ะ ก็จะเรียกได้ว่าเป็นตัวสีสันของเรื่องที่แบบว่าคือพระเอกกับนางเอกเขาจะค่อนข้างแบบ อีกบุคลิกหนึ่งแต่เราก็จะแบบเฮ้ยยังไงอะไรยังไง เป็นแบบนักเขียนที่ค่อนข้างมีจินตนาการอันฝันเฟื่องของเรา แล้วเราก็จะเข้าไปช่วยให้ความรักของเขา แล้วก็คอยให้คำปรึกษาใด ๆ ต่อไปเรื่อยๆค่ะ พอไปเล่นแล้วสนุกมากค่ะ เพราะว่าทุกคนแบบเหมือนเป็นวัยเดียวกัน หล่อไม่นะ เราเป็นคนทุ่มเทความรักเต็มร้อย เราทุ่มเทมาตลอดเรื่องความรักไม่ได้เราอยู่โดยขาดความรักไม่ได้ ก็สนุกค่ะสนุกค่ะเวลาหนูไปเที่ยวกับที่บ้านก็เหมือนหนูไปเที่ยวกับเพื่อนเหมือนกัน เพราะว่าวันใหม่ก็จะชวนหนูเล่นหลายอย่าง ชวนกินหลายอย่างเลยว่าได้ได้เลย แต่บางทีแบบถ้าหนูแบบเล่นกับวันใหม่ไม่ไหวหนูก็จะแบบบอกพี่หน่องว่าคุณไปแทนหนูได้ไหม หนูไม่ไหวแล้วหนูเหนื่อย
แม่บอกแต่งงานได้แล้วแม่มีหลานคนเดียว
โอ้ยไม่มีค่ะ
ยังไม่ถึงนะ
ใช่ใช่ เร็วไปหน่อยนึงทำงานก่อนทำงานก่อน ชุดหนูยังแบบวัยหนูตอนนี้ยังสามารถใส่ชุดมัธยมได้อยู่
ก็จริงน้องเป็นเด็กๆใสๆกันทั้งคู่เลยนะคะเรื่องความรักแพรวาบอกว่ายังไม่รีบนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็แฮปปี้ดีค่ะก็รอติดตามผลงานของน้องกันก่อนแล้วกันนะคะกับละครเรื่องที่สุดของหัวใจผลงานละครเรื่องแรกของแพรวากับช่อง
ค่ะ
3 ค่ะ